สวัสดีค่ะ วันนี้ Afterclap Trader นะคะ ก็จะมาแจกสูตรสแกนหุ้นต้นน้ำนะคะ เป็นฉบับ Rerun ที่เราเคยแจกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกัน เริ่มต้นให้เราคลิกที่รูปหน้ากระดาษนะคะ ตรงลูกศรเลยนะคะ จากนั้นก็ไปคลิกที่กราฟนะคะ มันก็จะได้กราฟขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็จัดเลยนะคะ ตามที่เราชอบนะคะ จากนั้นคลิกขวาตรงแถบสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็กดโคลนนะคะ เพื่อที่จะโคลนนิ่งอะเนาะ Copy อีกชีตหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จัดตำแหน่งให้เหมาะสมตามที่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปใส่เวลาให้เขานะคะ ในแต่ละกราฟเราชอบดูกี่ time frame นะคะ ก็ตามความรู้ที่มีเลยเนาะ หลังจากนั้นอย่าลืมนะคะ ใส่ลิงก์ด้วยนะคะ เพื่อเชื่อมต่อกราฟทั้ง2อันนะคะ เวลาเราลากหุ้นมา มันจะได้เชื่อมกันนะคะ เป็นหุ้นตัวเดียวกันเนาะ จากนั้นนะคะ ก็เช็คเวลาตามที่ต้องการนะคะ ว่ามันตรงกันไหมนะคะ บางคนชอบดู 15 นาที บางคนชอบดู 30 นาที ใส่เข้าไปเลยนะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่สแกนนะคะ กด total scan หลังจากนั้นกด condition ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นหน้าตาสแกนเยอะแยะเลยนะคะ เราไม่เอา เรากด clear โอเค เราไปที่ valuation นะคะ แล้วก็ไปเพิ่ม close นะคะ หลังจากนั้นพอเรา close แล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วก็ pivot low นะคะ แล้วก็ add new สาเหตุที่เราใส่แบบนี้นะคะ เพื่อเราต้องการหาหุ้นนะคะ ที่เป็นต้นน้ำเนาะ ที่ราคาปิดสูงกว่าวันก่อนหน้า ก็คือหุ้นที่ยกโลนั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็จะสแกนนะคะ เราก็จัดตำแหน่งให้เรียบร้อยเนาะนะคะ ตามหน้าเทรดของเรานะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเห็นปริมาณการซื้อขายอะเนาะ มันไม่เรียงกันนะคะ ก็คือเราจะกรองนะคะ ให้ตัวที่มีปริมาณการซื้อขายที่มากที่สุดนะคะ ขึ้นมาข้างบนโดยการคลิก Pure ACC Value นะคะ 2 ครั้ง แล้วเราก็กรองตัวที่มันมากขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ จากนั้นเราก็สามารถลากหุ้นที่ต้องการดูเนี่ยแผนตามหน้าเทรดต่อไปได้เลย โอเคไหมนะคะ ก็เลือกตัวที่ชอบนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ